สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวถ้ำผานางคอยนะครับ จังหวัดแพร่นะครับอำเภอร้องกวางนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับ แล้วก็จะมีจุดลงทะเบียนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ บริเวณถ้ำผานางคอยนะครับ นี่เราก็จะอยู่ตรงนี้
เด็กน้อยสาม
อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนเหรอ ก็จะเป็นทางตกแต่งนะครับ สวยงาม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทาง ถ้ำผานางคอยปรับปรุงนะครับ ทัศนียภาพ โอ้ทางขึ้นนี่ ต้องมีกำลังขาพอสมควรนะ ทางชันมากนะครับทุกคน ทางชันมาก ทางขึ้นนี่นะ ไอตอนขึ้นน่ะ มองไปข้างบนนะเหมือนมันไม่สูงนะ แต่พอหันลงไปนะครับ โอ้ ทางชันมาก สูงมากนะครับ ทุกคนที่จะมา ถ้ำผานางคอยนะครับ กำลังขานี่ต้อง ดีในระดับหนึ่งนะครับ ขนาดผมนี่เสียงหอบ ชัดเจนมากนะครับ แต่ว่าแนะนำผู้สูงอายุนะครับ ถ้ากำลังขาดีก็ขึ้นได้นะครับ ถ้ากำลังขาไม่ดีก็ ค่อนข้างที่จะยากนะครับผม นี่ครับใกล้จะถึงปากทาง เข้าถ้ำแล้วนะครับ ทางเข้าถ้ำครับ สวยงามมากนะครับร่มเย็นมาก สวยงามมากนะครับ ถ้ำผานางคอยนะครับ อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตำนานนะครับของถ้ำผานางคอยนะครับ ก็จะเป็นถ้ำที่ใหญ่มากนะครับ พอเข้ามาในถ้ำนะครับ ก็รู้สึกว่า ไม่ร้อนนะครับ ก็จะรู้สึกเย็นนะครับ อากาศเย็นและดีมากๆ ส่วนอากาศนะครับก็เพียงพอนะครับ เพียงพอต่อ การหายใจนะครับ เพราะว่าเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่นะครับ สวยงามมากครับทุกคน อยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ อุ้ยสวยงามมากครับ ของจริงสวยงามมากครับทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับ เข้ามาแล้วอึดอัดไม่มีนะครับ สำหรับที่นี่ เป็นถ้ำที่ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับ แล้วก็ยาวมากนะครับ สวยนะครับโอ้ ห้องโถงใหญ่มากนะครับ มีน้ำนะครับ มีความชื้นในถ้ำ มีน้ำนะครับ หินงอกหินย้อย สวยงามมากครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้คือหินย้อยนะครับ หินย้อยนะครับ สวยงามมากครับ หลายล้านปีเลยนะครับ หินงอก หินย้อย ตัวนี้ก็จะเป็นหินงอกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหินงอก ข้างบนนี้ก็จะเป็นหินย้อยนะครับ ดูครับ สวยงามมากครับ ใหญ่อลังการเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปู่ฤาษีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดน้ำตกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมที่ นางคอยนั่งจนเป็นหินอะ ใช่ป่ะ น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ ก็มีรูปอยู่นะครับ ตรงนี้เขาถึงเรียกว่าถ้ำผานางคอยนะครับ นั่งคอยจนเป็นหิน ส่วนทางนี้ก็เป็นทางออกแล้วนะครับ